เห็นล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวควงกันไปเที่ยวด้วยกันมา
ค่ะใช่ก็แอร์เพิ่งได้ปิดกล้องละครไป
อือหือ
ก็เลยได้มีเวลาไปเที่ยว
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือไม่มีเวลาให้เขาเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะเขาก็ไม่มีเวลาให้แอร์
จริงๆเขาน้อยใจไหมคะว่าแบบ
<laughs> พอกัน ไม่ค่ะก็ต่างคนต่างทำงาน
อือหือแต่ว่าคราวนี้ก็ไปไม่ได้ไปสองต่อสองด้วย
อืม ใช่มีเพื่อนไปกันเยอะเลย
เขานอยไหมว่าอุ๊ยอดสวีทอะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่เป็นไรเลยสบายๆได้เจอกันเรื่อยๆค่ะใช่
แต่ ก็ยังมีเวลาได้สวีทกันอยู่บ้างใช่ไหมคะ อือหือ แล้วทริปนี้ที่ไปเนี่ยมีเวลาแบบเอ้ยเธอเราขอไปอยู่กันสองคนอะไรบอกเพื่อนๆอย่างงี้มีไหม
ไม่ซีเรียสเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นทริปที่แบบ
อือหือ
reunion เพื่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็สนุก
อืม อืมจริงๆเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรทริปเป็นแก๊งใหญ่เนาะ
อืม ใช่แก๊งใหญ่ค่ะใช่
เพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยไหมมันก็เลยกั่บเพื่อน
ใช ก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนุกไม่ได้ซีเรียสอะไร
ๆอืม
อือหือได้มี moment อะไรหวานๆไหมคะ
หวานทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ช
<laughs>
อบประโยคนี้ ชอบประโยคนี้เออ
<laughs> หวานอยู่แล้ว
แสดงว่าจริงๆเราคิดบวกเรื่องแบบเฮ้ยความหวานมันไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็นเพราะเราก็เดี๋ยวก็มีเวลาไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ไม่ซีเรียส
เออ
อือหือเอาจริงๆเรายุ่งไม่มีงานไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเขานานแค่ไหนแล้วพี่อเลน
อืม
โอ้ ก็ติดช่วงโควิดด้วยก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันใช่
โอ้ก็เกินครึ่งปี
ก็เนี่ยค่ะเพิ่งได้มาเที่ยวเนี่ยเพิ่งได้ขึ้นเครื่องบินเพิ่งได้ไปเที่ยวเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีเลย
อ่า
โหก็เกือบปีอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
เป็นไงคะพอได้ไปเที่ยวแล้วเรา
happy มาก
เกือบปีเออ
happy มากเลยค่ะก็เหมือนได้ชาร์จพลังเนอะแล้วได้มีแรงมาทำงานต่ออืม
อืมแต่
ได้เติมความหวานกันเต็มที่เนาะ
ค่ะ <laughs> แหมใส่อย่าเลยคนเนี้ย
วางแผนไปเที่ยวต่ออีกไหมคะแบบไปที่ไหน
ตอนนี้ไม่ได้เที่ยวแล้วอะค่ะก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมอืม
อืม ที่ผ่านมาใครยุ่งกว่ากันนะสองคน
น่าจะพอๆกันค่ะใช่
เราดูแลกันยังไงคะแบบไปเที่ยวที่ไม่มีเวลาให้กันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสแล้วก็จะมีกินข้าวแล้วก็มี weekend ที่บางครั้งแอนก็จะถ้าไม่มีคิวถ่ายก็จะไปกินข้าวกันเจอกันอยู่แล้วไม่ซีเรียส
อืมเรียกว่าคือหาเวลาบริหารกันได้ตลอด
เรื่อยๆค่ะอืม
เออ ลงตัวเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่มีเวลาแต่ว่าพอเราว่างปุ๊บเขายอมเจียดเวลามาให้เราเลยไหมเพราะเขายุ่ง
ใช่เขาก็จะเหมือนเขาก็จะมีเวลาเขาจะถามอยู่แล้วว่าเออ week นี้อยู่ถ่ายวันไหนถ่ายคิวละครยังมีวันไหนบ้างถ้ามันตรงกับวันที่เขาว่างเขาก็จะเคลียร์
อ่า อ่า อืม
ให้เราอยู่แล้วไม่งั้น
แสดงว่าเขา standby เคลียร์ให้เราโอ้โ
ใช่ ใ
อ่า
ห
ช่
แต่ว่าจริงๆเราคือเขาเอาเวลาเราเป็นหลักใช่ไหม
ด้วยค่ะกันละกันอื
อ่า อื มเพราะ
ม
เขาดู
ว่าจริงๆแล้วเวลาเราน่าจะไม่แน่นอนกว่าเขาไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ว่างเขาก็จะไปตีกอล์ฟกับเพื่อน
อ๋
อืมเขาดู
ก็จะเป็น
อ
เข้าใจดูยอมเรามากๆเลยเนาะ
ดูสบายค่ะสบาย
เออ
ได้
อิจฉา
อิจฉาอิจฉาอู้นี่คือถามทั้งหมดนี่คืออิจฉาแอร์
อีกไอ้ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรอยากได้
<laughs> เอออิจฉาอยากได้บ้าง
อยากได้บ้าง
ค่ะ
มีแผนที่จะแบบว่าสร้างเรือนหอไว้ก่อนแต่งไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
คือมีเล็งๆไว้บ้างไหมว่าถ้าสมมติว่าแต่งแล้วเราจะใช้เรือนหอที่ไหน
ไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่ได้คิด
ไม่มีเลยไม่มีหรอกค่ะ
แต่ว่าใกล้จะแต่งอยู่แล้วนะเราอะ
อยู่ ก็ของตัวเองก็มีไม่เป็นไรค่ะ อยู่กันอย่างนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อแสดง
อ่า
อืม
ว่าไม่ได้มีแผนว่าเออจะต้องมีเรือนหออะไรจริงจังเนาะ
ยังค่ะไม่มีค่ะ
อ่าแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้คือเราคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นใช่ไหมหรือไม่ได้สำคัญว่าแบบเอ้ยต้องมีหรือเปล่า
ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
อืม อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step
อืม
แต่เรื่องแต่งงานก็คิดไป ได้นิดนึงแล้วใช่ไหมคะ
คิดเอง <laughs> คิดเองเออเอง
เอออันนี้คือไม่ได้ปรึกษาเขาอะเนาะ
<laughs> เปล่าค่ะ อ๋อใช่ค่ะเขาต้องยอมอยู่แล้ว
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ
จริงๆสองคนใครตามใจกว่ากัน
ก็ตามใจกันละกันนะคะจริงๆก็แล้วแต่เราก็จะแบบแล้วแต่ you แล้วแต่ you กันไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงความใจร้อนนี่ใคร
ใจร้อนแอนชนะเลิศแน่นอน
อืม
<laughs> ชนะใคร
เออ
คือจริงๆเขาเป็นคนนิ่งไงคะพอเขานิ่งปุ๊บเราก็นิ่งตามไม่มีอะไรคือเราก็โตขึ้นด้วยอ่ะเราจะมางี่เง่าเหมือนตอนเด็กไม่ได้
อืม
ใช่
แต่ว่า3 ปีที่ผ่านมานี่คือลงตัวเพราะเขาใจเย็น
ตรงตัวใช่ค่ะเหมือนมันเข้าใจอะไรเหมือนกันหมดเลยอะค่ะช่วงอายุอะไรหลายๆอย่างชอบอะไรเหมือนกันด้วยก็เลยไม่ต้องปรับอะไรมากขนาดนั้น
แต่ว่าการมองโลกอะไรคล้ายๆกัน
ใช่เหมือนกันก็เป็นคนรักชีวิตก็ชอบสนุกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะมองโลกในแง่บวก
อ๋อ เออสิ่งที่ทำให้เราอยู่กับเขาได้แบบนานโดยที่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแอร์เพราะว่าอะไร
เหมือนเขาเป็นคนคิดบวกเขาเป็นคนทำให้เราอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันเรามีความสุขก็จะ
อืม
สนุกไปด้วยกันออกกำลังกายชอบอะไรเหมือนกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันเลยใช่
อืมเออออกกำลังกายล่าสุดเราก็ออกหนักอยู่เนาะ
ใช่ค่ะไม่ยอมค่ะ
เออไม่ยอมเขาเหรอหรือว่า
<laughs> ไม่ยอมเขาไม่ใช่ก็เราก็เหมือนเป็นคนเอาชนะตัวเองด้วยเป็นคนกลายมาชอบรักเรื่องสุขภาพเรื่องออกกำลังกายไปเลยพอเรายกได้เท่านี้เรารู้ว่าเรามีแรงเหลืออีกนิดนึงอ่ะเราก็จะฮึบเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นติดออกกำลังกายไปละ
อืม อ่าอันนี้มันติดมาจากเขาหรือว่าจริงๆเราชอบอยู่แล้วด้วย
คือชอบอยู่แล้วแต่เขาก็เหมือนเขาเป็นคนมีวินัยมากเขาจะตื่น 6 โมงเช้าไปยกเวทออกกำลังกายทุกวันมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรมีวินัยแบบนี้บ้างนะรักสุขภาพแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนช่วยให้เรามาคิดเรื่องนี้มากขึ้นด้วยอืม
อ่า อ่า อืมอันนี้คือเรียกว่าแบบชักจูงกันไปในทางที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เห็นตอนนี้เราก็โยคะไฟ
อะไรนะคะ
โยคะไฟใช่ไหมที่
ใช่วันนี้ไปติด aerial ไปเรียนแบบว่า
อืม
hoop มาเห็นเขาเล่นกันมาตั้งนานแล้วไปสัมภาษณ์เบเบ้ก็เลยชอบด้วยก็เหมือนเจอแบบเจออีกแนวทางของเราว่าปกติเรายก
อ่า อ่า อ่า
weight เนี้ยเราแข็งแรงไปอ่ะเราก็ยก
อ่า
บางวันมันก็จะเบื่อ
อืม
พอเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ความแข็งแรงเราได้ไปเหมือนโชว์ hoop อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันมี purpose ขึ้นมามันมีแบบ เรายิ่งอยาก อยากแข็งแรงมากขึ้นเพื่อเราจะได้โชว์เราทำท่ายากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบนฮูปสนุกมากเหมือนแบบเหมือนได้โชว์ทุกวันเลยค่ะ
เออมันเหนื่อยไหมหรือมันยากไหมการขึ้น
เหนื่อยมากคือมันเจ็บมันต้องใช้แรงแบบ
เออ
ท่อนบนเราเยอะมากแทนแรงหลังแรงแขนเราเนี่ยค่ะมันต้องใช้เยอะมากมัน
อันนี้คือได้แรงบันดาลใจเบเบ้
จากเบเบ้ค่ะ <laughs> ไปสัมภาษณ์รายการแล้วก็ชีโชว์นางขึ้นโชว์แล้วแบบนั่งดูแล้วแบบเฮ้ยตายแล้วสวยจังเลยแบบฮอตจังเลยแบบสุดยอดก็เลยอยากเป็นแบบเบเบ้ค่ะ
อ่า อันนี้คือเราเพิ่งเริ่มใช่ไหม
เพิ่งเริ่มมาประมาณ5 ครั้งเองค่ะ
อ๋อกะจะแบบเอ้ยเล่นจนโปรเลยไหมแอร์
ก็อยากเก่งขึ้นนะคะ
อืมมันได้อะไรพอเล่นไปเรื่อยๆแล้ว
คือแอร์เป็นคนมาสายชอบเต้นอยู่แล้วชอบฟังเพลงชอบแสงสีเสียงอยู่แล้วพอมันเนี้ยพอเราได้ขึ้นไปโชว์อ่ะมันเหมือนแบบเราฟินเราเป็นแบบบิยอนเซ่หรือเราแบบนึกออกไหมเราได้แบบ
ผีเสื้อราตรีอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช ก็ชอบอะไรแบบนี้
อืมแบบขึ้นไปเหมือนจะไปกับแสงสีเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะมีไฟแล้วก็แบบว่ามีเพลงอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าเราได้สุขภาพด้วย
ใช่แข็งแรงด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คลิกกับเบนเขาได้ดี
ค่ะ อ๋อเขาไม่ได้โหนฮูปนะคะ <laughs> ไอโหนคนเดียว
ออกกำลังกายไปถึงไลฟ์สไตล์การออกกำลังกาย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆตั้ง goal อะไรไว้สำหรับการออกแบบนี้คะ
เออ
คือจริงๆไออยากทำได้ทุกอย่างไออยากแข็งแรงรอบด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากสามารถแบบจับอะไรแล้วก็แบบเล่นได้เลยทำได้หมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
โกลนี่เราเป็นแบบเบเบ้เลยเป็นครูสอนอะไรอย่างนี้เลยไหม
เบเบ้เขาแบบ
advance ไปเหรอ
ปรมาจารย์ไปแล้วเราขอแบบเอาสนุกให้เรามีความสุขกับการออกกำลังกายดีกว่า
แสดงว่าไม่ถึงขั้นว่าอยากจะเป็นครูอยากจะเก่งเชี่ยวชาญทุกด้านแล้วสอนคนอื่นได้
อาจจะสอนไม่ต้องสอนเพราะว่าไอว่าพอสอนมันต้องมีความรู้พอสมควรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้คำแนะนำอะไรได้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพหรือออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อืมเห็นเหมือนเพิ่งไปออกกับพี่รัศมีแขมาด้วยใช่ไหม
พี่แขกคืออาทำรายการ Sport Blood อยู่ค่ะ
อืม
ติดตามได้นะคะ <laughs>
เออทำทุกอย่างเลยเนาะ
ได้มีให้กำลังใจพี่แขอะไรบ้างสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
อ๋อก็คุยกันเรื่อยๆให้นางรู้อยู่แล้วให้กำลังใจนางตลอด
ก็คือ support เต็มที่
support อยู่แล้วค่ะ
แต่นางปรึกษาอะไรเยอะไหมพี่แข
<laughs> ค่ะ
นางปรึกษาอะไรเยอะไหม
ปรึกษาอะไรไหม
ไม่มีคุยค่ะโอ้ยนางมีคน support เยอะอยู่แล้ว
เรียกว่าเราก็ให้กำลังใจห่างๆเนาะ
ค่ะ
ชิลๆไป
โอเค
ค่ะ
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะพี่แอนค่ะก็เห็นนะเรื่องของบ้าน
ให้บอกว่าสร้างบ้าน
โทษโทษโทษ
สร้างเรือนหอ
ตรงนี้นะคะ